ในช่วงเทศกาลปีใหม่ หลายคนก็คงมีแผนเดินทางกลับบ้าน หรือท่องเที่ยวต่างจังหวัด ด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล รถโดยสาร หรือแม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์กันใช่ไหมคะ ซึ่งอำเภอโชคชัย ถือเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เป็นเส้นทางหลักที่ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเดินทางผ่านไปยังภาคอีสานตอนล่าง ช่วงเทศกาลปีใหม่ เป็นช่วงที่ประชาชนส่วนใหญ่นิยมเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นช่วงที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ประกอบกับการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ของบริษัทห้างร้านต่างๆ รวมทั้งการจัดงานรื่นเริงของภาคส่วนต่างๆ ดังนั้น เทศกาลปีใหม่จึงเป็นเหมือนเทศกาลแห่งความสุข ความสนุกสนานของคนทั่วไป ทำให้มีการใช้รถใช้ถนนกันเป็นจำนวนมาก ทำให้มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดโครงการรณรงค์ สนับสนุน และส่งเสริมความปลอดภัย เพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดอุบัติเหตุ และลดการสูญเสียชีวิตของผู้ใช้รถใช้ถนน เสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในการสัญจรไปมา เป็นจุดบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวสำหรับพักผ่อนคลายความเครียดจากการใช้รถใช้ถนน และอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทั่วไปในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ โดยได้รับเกียรติจากนางยลดา หวังศุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้ให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอโชคชัย
นะคะ มุกสามหนึ่งนะคะแล้วก็อบจเองตลอดทั้งนักเรียนนะคะแล้วก็ ผู้ใหญ่
ซึ่งกิจกรรมต่างๆภายในงานนั้น มีทั้งกิจกรรมมอบหมวกกันน็อกให้กับส่วนราชการ โรงเรียน ภาคเอกชน หน่วยงานท้องถิ่น และมูลนิธิในอำเภอโชคชัย กิจกรรมปล่อยขบวนผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ และกิจกรรมมอบเครื่องดื่มและผ้าเย็นให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมา ในการเดินทางกลับภูมิลำเนานั้น การเตรียมความพร้อมทั้งรถยนต์และคนขับ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก หากมีการตรวจสอบความพร้อมใช้งานของรถยนต์ก่อนออกเดินทาง ก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ ดังคำขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ว่า ขับรถอย่างมีสติ ขับขี่อย่างมีวินัย เพื่อชีวิตที่ปลอดภัย ต้อนรับปีใหม่ไร้อุบัติเหตุค่ะ